ตกด้วยครับทางสุรินทร์ ไม่ทราบว่าทางอื่นตกบ้างไหมเนาะจังหวัดอื่นภาคอื่น สุรินทร์ตกแรงเลยนะครับ โอเคนะครับมาต่อกันนะครับ EP 2 ก็ตั้งเป็น EP 2 เลยแล้วกันเมื่อกี้มันแห้งไป นะครับเมื่อกี้หา ตัวซีล กันน้ำหมึกมันซึมนะครับกันลมเข้าหมึกมันจะไหลย้อนนะครับ เอามาใหม่แล้วนะครับ ไอตัวเมื่อกี้มันขาดโยนทิ้งแล้ว ตัวสีน้ำเงิน ก็เลยไปเอาตัวใหม่มานะครับ อันนี้คงจะต้องคิดค่านี้ด้วยฮะเพราะว่าเราเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็เติมน้ำหมึกด้วย ก็คิดค่าน้ำหมึกไปนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกฝาขึ้นนะครับ ยกฝายก ทิปใส่ตลับนะครับ ยกออกก่อน ทีนี้จะใส่นะครับ ใส่สายเข้าไปก่อนนะครับ สายตัวนี้ใส่จุกนะครับ จุกข้องออัดเข้าไปนะครับ สีแดงก็ส่วนสีแดงนะครับสีแดงเรายัดเข้าไปก่อนสีแดง สีดำไว้ที่หลังนะครับเพราะตลับสีมันต้องยัดเข้าก่อน สีเหลือง นะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยอยู่ด้านซ้ายสุดสีเหลืองขวาสุด ส่วนสีแดงอยู่เป็นตรงกลางนะครับ โอเค ก็เลยแต่สีดำนะครับสีดำเหลือไว้ก่อน ทีนี้ ดึงสายมาก่อนนะครับเพื่อที่จะ เอาอันนี้เข้า รอแป๊บนึง
และขอท้า ต่อไปตัวนี้เลยค่ะ
ตกด้วยครับทางสุรินทร์ตกด้วยครับทางสุรินทร์ ไม่ทราบว่าทางอื่นตกบ้างไหมเนาะจังหวัดภาคอื่น โอเคครับ วิธีการนะครับยัดเข้าไปเลยนะครับยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ สายมันต้องให้มันหย่อนๆหน่อยนะครับมันถึงจะยัดเข้าง่ายนะครับ อยู่หน้างานถึงจะปรับได้ถึงจะรู้ว่าตัวไหนเข้าขนาดไหนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆไล่สายเข้ามาแล้วก็กดตลับมือเข้าไปนะครับทีนี้ก็เหลือแต่สีดำนะครับเหลือแต่สีดำ สีดำก็ เอาเข้าไปใกล้ๆก็กดสีดำเข้าไป นะครับ กดสีดำเข้าไป ก็สีดำก็ยัดเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ พอเสร็จแล้ว ก็เปิดเครื่องนะครับ เสียบปลั๊กก่อนครับ นี่ก็เปิดเครื่องครับผม ทีนี้ก็เอาตัวนี้นะครับ กระดาษยัดเข้าเหมือนเดิม ถ้าใครไม่รู้ว่ากระดาษยัดไว้ทำไมก็ไปดู EP 1 นะครับ ทีแรกก็จะไล่ให้มันจนหมดแต่พอดีว่าฝนมันตก ก็เลยทำให้ เน็ต hang error ตอนเอาตลับหมึกเสร็จแล้วก็อย่าลืมปล่อยให้น้ำหมึกมันไหลนะครับผมที่เรามาอัดไว้ตรงนี้นะครับ รอดูว่ามันจะไหลหมุนเข้าไปไหมครับ ตอนนี้สีดำลดสีน้ำเงินยังอยู่ นะครับแต่สีแดงสีเหลืองนี่ไม่ไปเลยนะครับ โอเคทีนี้เราลองมา ไล่หมึกดูนะครับสั่งคลีนดูนะครับแบบเดิม ดูซิว่ามันจะ วิ่งไหม นะครับหมึกสีเหลือง สีเหลืองสีดำมันจะวิ่งขึ้นไปไหมนะครับดูตรงนี้นะครับผม ดูนะครับผมจะกด ไปที่ Y แล้วก็กด Start นะครับเคยดูว่าหมึกนะครับสีดำ กับ สีเหลืองมันจะวิ่งขึ้นไหมถ้ามันวิ่งขึ้นแสดงว่าสิ่งที่เราทำมาก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ถึงมันจะวิ่งแต่เราก็ต้องดูก่อนหมึกจะไปก็จริงแต่เราต้องดูอ้าววิ่งกันแล้วครับสีเหลืองก็วิ่งไปแล้วครับเห็นนะฮะสีเหลืองก็วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเนี่ยเห็นนะฮะเห็นนะเห็นนะเราล้าง ทีแรกนี่เราสั่งคลีนนี่มันไม่ไปเลย นะครับพอเราล้างเราอัดไปปุ๊บก็วิ่งขึ้นมานะครับคอยดูนะครับมันจะวิ่งมาขนาดไหน ถ้ามันวิ่งมาไม่เห็นตรงนี้นะครับเนี่ยตอนนี้สีดำยังไม่วิ่งมาถ้ายังไม่เห็นเราก็สั่งคลีนอีกรอบนึง สั่งได้3รอบนะครับถ้าสั่งเกิน3รอบ มันจะไม่ดี ควรจะหยุดสักเป็นชั่วโมงนึงแหละครับ ผมกลัวว่า ฮีเตอร์ความร้อนมันจะทำให้ แคนนอนฟ้องความร้อนสูง ฟ้องความร้อนสูงน่าจะ05000ผมจำไม่ได้ ตัว error รอสักครู่นะครับ ให้มันดูดขึ้นไปก่อน ตอนนี้หมึกจากตรงนี้นี่ไหลขึ้นไปเยอะแล้วนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับสีเหลืองก็วิ่งตอนก่อนนั้นไม่วิ่งแน่นอนไม่วิ่งอันนี้กลับมาเป็นเลขหนึ่งคืนแล้ว นะครับ กลับมาเป็นเลขหนึ่งคืนแสดงว่ามันหยุดในการมันหยุดทำความสะอาดแล้วทีนี้ก็กดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นตัว Y นะครับ ให้เป็นตัว Y ทีนี้ก็กดนะครับ back ที่คันเลยก็ได้กด start ให้มันทำงาน นี่ครับวิ่งมาแล้ว โอ้เนี่ยวิ่งแล้วสีดำวิ่งเต็มแล้ว เมื่อกี้ลืมดูไม่ทันสีดำก็เหลือแต่สีเหลืองนะครับ สีแดงขึ้นมาแล้วสีแดงขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยนะฮะ สีดำน้ำเงินน้ำเงินเขาเต็มอยู่แล้วดำเต็มแล้วนี่คือน้ำเงินโอ้ นี่คือแดงพูดผิด ดำน้ำเงินแดงเหลืองเหลืองยังไม่วิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาแต่แดงแล้ว ดูกันอีกต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะวิ่งขึ้นมาไหมแต่เรามีน้ำหมึกอยู่ในตลับหมึกแล้วที่เราเติมไปนะครับมันก็จะล้างหัวหมึกไปในตัวด้วยทีนี้จะได้ลองสั่งปริ้นดูนะครับ วิธีการก็มีแค่นี้แหละครับไม่ได้คือเปลี่ยนตลับหมึกจบ
มึงก็เดินตามทางของมึง ไอ้กูก็เดินตามทางของกู
สวัสดี เครื่องมันก็ยังทำงานเครื่องมันยังล้างอยู่นะครับผม เมื่อกี้ตอนสะดุดไปเมื่อกี้ก็หยุดล้างแล้ว ทีนี้ตลับหมึกสีแดงวิ่งขึ้นมาถึงนี้แล้วเหลือแต่สีเหลืองเดี๋ยวผมจะสั่งอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่3สั่งแค่3รอบก็พอนะครับ ดูรอบที่3นะครับว่าสีเหลืองมันจะวิ่งขึ้นมาถึงนี้ไหมแต่ไม่เป็นไรรอบที่3สีเหลืองวิ่งมาถึงไม่ถึงไม่เป็นไรแต่เราจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผม สีเหลืองวิ่งมาแล้ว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 เดี๋ยวได้ให้เห็นสีเหลืองสีเหลืองนี่สีเหลืองวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งขึ้นมาแล้ว สีเหลือง เนี่ย รถไฟไล่ลอดใต้อุโมงค์ตืดตืดสีเหลืองนะครับรถไฟลอดใต้อุโมงค์ ก็อีกรอบหนึ่งก็คงจะขึ้นไปเต็มแหละแต่ไม่เป็นไร จะลองสั่งคลีนนะครับสีเหลืองมาถึงนี้แล้ว เดี๋ยวจะลองสั่งคลีนอ๋อไม่ใช่สั่งคลีนสั่งปริสั่งสแกน สั่งถ่ายเอกสารนะครับโอ้พูดผิดพูดถูกเดี๋ยวจะลองสั่งถ่ายเอกสารอีกรอบหนึ่งว่า สีเขาจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมครั้งก่อนมันจะออกแต่สี ดำสีน้ำเงินครั้งนี้สีแดงออกไหมกับสีเหลือง ถามว่าสีเหลือง หมึกมันวิ่งมาไม่ถึงก็จริงแต่มันมีน้ำหมึกที่เราเติมไปแล้วนะครับมันมีน้ำหมึกที่เราเติมครับเข้าโดยตรงกับตลับหมึกแล้ว โอเค ล้างเรียบร้อย ขึ้น E61 เนี่ยเมื่อกี้เราล้างไปมันขึ้น E61 E61 เนี่ยโอเค ได้บอกอีกอันหนึ่งนะครับว่า E61 คืออะไร E61 ก็คือตลับนะครับ ตลับที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมาใหม่แล้วหมึกมันไม่ออก ก็คิดว่าเขาคงจะไม่ได้ปริ้นนานแล้วมันขึ้น E61 ก็หมายถึงว่าตลับตัวใดตัวหนึ่งที่ มันหมึกเขาเรียกว่าหมึกมันหมด แล้วทีนี้มันก็ฟ้องนะครับวงจรมันฟ้องไปว่าตลับหมึกหมดแล้วนะทั้งที่ไม่ใช่ มันฟ้องไปว่าน้ำหมึกหมดแล้วนะทั้งที่หมึกเราเพิ่งเติมนะครับมันเป็นเทคนิคมันเป็นโปรแกรมของเขานะครับ เห็นไหมมันขึ้น E61 นะครับมันขึ้นตรงไฟ color แสดงว่ามันฟ้องตลับสีว่าตลับสีใกล้จะหมด ก็ให้กด reset นะครับกด reset ค้างไว้ จน E61 มันหายไปนะครับกดค้างไว้อย่างนี้หายไปแล้วแล้วก็ปล่อยนะครับ เห็นไหมแต่ว่ามันก็ยังกระพริบอยู่เพราะว่ามันเตือนว่าหมึกหมดทั้งหมดนั่นแหละหมึก มันใกล้จะหมดแล้วมันบอกแต่เราก็เคลียร์ออกไปหมดเลย ทีนี้ผมจะถ่ายเอกสารนะครับเห็นไหมสีเหลืองเริ่มวิ่งมาถึง ออกมาจนถึงอันนี้นะฮะ พ้นออกมาตรงถ้ำแล้วหน้าปากถ้ำแล้ว โอเค ผมจะลอง สั่งถ่ายเอกสารนะครับ สีอะไรจะออกบ้าง ถ้าสีไม่ออกอีกแล้วก็ลองสั่งคลีนแต่ต้องรออีกสักหน่อยหนึ่งแต่ผมจะทำให้ดูครับแต่ผมไม่อยากให้สั่งอย่างนี้นานๆตลับหมึกมันจะร้อน นะครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันก่อน มาลุ้นก่อนว่ามันจะออกเป็นสีอะไร สีอะไรออกมาบ้าง นี่โอ้ยออกได้ทุกสีเลย นี่โอ้ไม่ได้โม้เลยไม่ได้โม้ นั่นแหละออกทุกสีแล้ว หลายทุกสีเลย นี่ไงนี่ไงจบเลย จบแล้วงานนี้จบแล้ว เนี่ยออกทุกสีเลย โอ้โหออกสีสวยด้วย น่า อันนี้ครั้งแรกนั่นนี่ที่ปริ้น ถ้าหากว่าคลีนอีกแล้วก็สั่งปริ้นอีกหลายๆรอบโอ้โหสีจะออกมาแจ่มเหมือนของใหม่เอี่ยมอ่องแกะกล่องอรไทย นี่ฮะรูปภาพก็ถือว่าก็แจ่มนะครับ แจ่มเลยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เห็นไหมครับก็มีวิธีการแค่นี้เองครับผม มีวิธีการแค่นี้ กะว่าจะให้มันเสร็จรอบสองไอ ไลฟ์สดรอบแรกเลยไลฟ์สดครั้งเดียวก็ไม่จบ เน็ตแฮงก่อน ฝนตกนะครับก็คงจะเสร็จเพียงเท่านี้นะครับง่ายๆ นะครับสรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าหากว่าตลับหมึกนะครับมันปริ้นแล้วมันไม่ออกนะครับ อันแรกที่เราปริ้นฮะดูแตกต่างกันเลยใช่ไหมฮะ แตกต่างกันเลย เนี่ยมันจะออกแต่สีน้ำเงินกับสีดำแล้วก็เอาตลับออกมาล้าง แล้วหมึกมันไม่ไหลก็แสดงว่ามันแห้งมันเป็นน้ำเยิ้มๆเหมือนกับไอ้ยางมะตูมเป็นกาวก็แล้วก็ดันใช้สลิงอ่ะ สลิงดัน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 ทุกสีทุกสี ก็ไปดูย้อนหลังไปดูนะครับ EP 1นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำคลิป ทั้งสองนี้ไปตัดต่อให้มันสั้นๆให้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ให้เป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดู นะครับ เทคนิคต่างๆ ใครอยากได้ความรู้ก็แวะเวียนเข้ามาดูเห็นไหมครับสีเหลืองก็ วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆสั่งคลีนอีกรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะปึ้งเข้าไปเลยไปทดแทน หมึกตัวเก่าเลยอ่ะเพราะสั่งคลีนอีกรอบหนึ่งอ่ะสั่งคลีนอีกรอบหนึ่ง ขณะที่พูดอ่ะก็ดูน้ำหมึกนะครับมันจะวิ่งไป หรือเปล่า ก็ยังไงดีผมก็ว่าผมจะ เอาคลิปทั้งสองเนี่ยนะครับ ไปตัดต่อให้เป็นคลิปเดียวให้มันสั้นๆนะครับไม่เกิน8 นาทีให้มันเข้าใจได้ง่ายๆสิ่งที่ผมพูดไลฟ์สดมันอาจจะผิดพลาดอาจจะพูด เดินไปนู่นเดินไปนี่บ้างมันก็จะยาวนะครับเดี๋ยวจะไปตัดให้มันสั้นนะครับผม พอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะดึงกระดาษนี้ออกนะครับถ้าใครอยากจะรู้ว่ากระดาษนี้มาจากไหนก็ย้อนไปดูนะครับเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็จะลองสั่งปริ้นอีกรอบหนึ่งหมึกสีเหลืองเขาวิ่งออกมาจะเต็มแล้วครับ เราปริ้นไปปริ้นมาแล้วก็มันจะไปทดแทนของมันเองมันก็จะเต็มของมัน นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็คงจะ พอเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ อย่าลืมช่องเพชรดีคอมพิวเตอร์ฟาร์มและสวนริมทุ่งเพชรดีโซลาร์เซลล์ ทำทุกอย่างคนเดียวแต่ก็มันก็โอเคครับผม นะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการซ่อมนะครับ การซ่อม การไล่หมึกนะครับการซ่อมเครื่องปริ้นเครื่องซ่อมตลับหมึก หมึกตันอะไรต่างๆวิธีการจะคล้ายคลึงกันอย่างนี้แหละครับผม โอเคก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมจะสั่งปริ้นอีกหนึ่งแผ่น สั่งถ่ายเอกสารนะครับอันนี้คือต้นฉบับ ครับต้นฉบับ จะถ่ายออกมามันจะสวยเท่าเดิมไหมเมื่อกี้สั่งล้างไปรอบหนึ่งนะครับ สีเหลืองมันก็ขึ้นปื๊ดไปแล้วสีเหลืองขึ้นปื๊ดมาแล้วนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะ สั่งทิ้งไว้ ถ้าใครมาทีหลังก็ ค่อยดูนะครับผมย้อนดูเอา ได้ความรู้แน่นอนนะครับ เทคนิคอย่างนี้ไม่มีช่างไหน เอามาเสนอสอนนะครับผมแต่ก็เป็นวิทยาทานนะครับผม นะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเอกสารทิ้งไว้หนึ่งแผ่นว่าจะออกมาเป๊ะไหม ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดู ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับไลฟ์สดไม่มีปัญหา ไม่ได้ซีเรียสนะครับดูย้อนหลังได้พวกนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ โอ้แจมครับแจมเลย เยี่ยม โอ้ชัดแจ๋วเลย เมื่อกี้ออกมายังเป็น ตามด ครั้งแรกออกมาที่ว่าออกมาเต็มก็จริงแต่ว่ามันยังเป็นตามดครั้งนี้ออกมานี่ละเอียดเป๊ะเลยไม่มีตามดเลย เป๊ะเลย เยี่ยม